ไงพ่อมาถึงแล้วเนี่ย
ข้าวเปลือก
นั่นนี่ไง
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้ว
เอาไปวางเดี๋ยวกูจะเรียกมันเอง
นายยนครับรับรางวัล จากพี่แป๋วด้วยครับขอบคุณพี่แป๋วนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงน้ำใจนะครับผมที่มีมอบให้กับพรพยนต์อ๋อน้องวอนด้วย
วอนด้วยวอน
วันด้วยลูก
แล้วครับผมขอให้ร่ำรวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับผมใครครับผมโอ้โหรางวัลดี
ไม่ได้ วันนี้
ขอบคุณมากครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
ครับ โอ้ปีหน้ามากับพรพันธ์นะเห
ขอบคุณครับผม
ครับ
รอ
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับ
ครับ เขาหาผมก็มาเขาก็ไม่ค่อยหา
แกมีงานเยอะแล้วว่าใครจะมาโถ
ขอบคุณอาจารย์องจิตนะครับขอบคุณพี่สูงครับ
ขอบคุณมาก เอาเว้ย ไอสัตว์ที่อยู่ในถ้ำอ่ะ
ดู
บัดนี้
คำแรกก็บาดหัวใจเลยเรียกไอสัตว์
ก็เพราะเรายังไม่รู้
เออ
ว่าท่านเป็นสัตว์ชนิดไหน
ใช่
จะเป็นนกหนูกาไก่ยังไงข้าพเจ้าไม่รู้
อืม
จะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ไม่รู้เราเรียกรวมไปเลยข้าวเปลือกที่พ่อปู่สั่งให้ไอ้จิ๋วเอามาให้ รีบกินไส้สัตว์
เอา
น้อยเนี่ย
เฮ้ย
นั่นหกหมดแล้ว
มันยังไงวะ
นั่นหกหมดแล้วไม่ได้กินดี ตามเถอะ
เฮ้ย มึงไว้กินยังไงมึงมาเขี่ยข้าวเขี่ยของทิ้งเนี่ยไม่ยัดหาไงเห
เออ
ดูสิพูดแต่ละคำเนี่ยน่ากินไหมฮะ
รอ ก็เท้ามา
เอามาให้ดีๆไม่ได้
ก็ให้เดียว
เรียกให้ดีๆหน่อยไม่ได้เรียกคำไม่สัตว์อย่างนี้เจอกันเลยสิวะ
ก็ดี ฮะ
เฮ้ย20 กว่าปีที่พ่อปู่ให้มา เพิ่งเห็นเนี่ยพ่อ
ใจหายแวบ
ใจหายแวบ
เราสงสัยว่าเป็นสัตว์ชนิดไหน
นี่ตัวอะไรเนี่ยพ่อ
หมู
แกดูที่หัวเขาสิ ปะโถ
โอ้โห
หมูที่ไหนแล้วร้องอย่างนี้อะไรพ่อ
ตัวเมียเนี่ย <laughs> ม้า โอ้โห โอ้
อะไร
แล้ว
มึงก็เดี๋ยวนะพูดอย่างนี้กูอายน้องกูอายหลานกูน่ะหมอมนัสอ่ะ
ก็ หมอมนัส ไม่ต้องห่วงแล้ว
ทำไม
เสียใจ ทำฝัน
ทำไมล่ะ
ไปทำฝันที่ปทุม
อ้าวแล้วทำไมล่ะพ่อเสียใจเรื่องอะไร
นาคเมียไปแล้ว
พูดจาส่งเดชเดี๋ยวเถอะ
ไปแซวเขา
เหนื่อยจังเลยเดี๋ยวเอาส้มทักเซี่ยวก่อนละ
เอาเฮ้ยมันล่วงไปแล้ว ในโรงก็มีตั้งเยอะแยะไม่กินเนี่ยเป็นคนกินง่ายอย่างเงี้ยนะพรเทพอ่ะอยู่ง่ายกินง่าย นี่เขาล่วงๆเขายังกิน ล่วงๆเขายังกินได้เลยพ่อเอาแกเอาสักคำไหมพ่อ
ทะลึ่ง
ฮะ
ไปเก็บเลย
เอาไปเก็บเลย
กูไม่ใช่คนสกปรกนะไอ้เทพ
อ๋อ
นี่
แกขายทำไม
ไอ้จนไอ้จิ๋ว รู้ไหมกูนี่คือพญาม้าทอง
น่าดูหน้าดูหน้า หวานใช่ไหม หน้าอย่างเงี้ย
แม่ส้มที่อยุธยานี่หวานจริงๆ เฮ้ย ไอ้บอล
ครับพ่อ
ม้าทองทั้งตัว
ม้าทองทั้งตัวเลยพ่อ
ถ้าจับได้นี่
ทำไมอ่ะ
รวยไม่ใช่น้อย
จะรวยยังไงล่ะพ่อ
ไม่ต้องอยู่กลางดงกลางป่าแล้วไปอยู่คอนโดได้เลย
จะรวยยังไง
เอาก็เอามันไปขายไงโง่ทองกำลังขึ้น
แล้วใหญ่อย่างนี้จะไปขายไหนล่ะพ่อ
หัวไปสิงห์บุรีร้านทองแม่กิมลี
หัวไปขายร้านทองไม่กิมลี
ขาสองข้างนะก็ไม่ใช่น้อยเห็นไหม
เออ
เอาเข้ายุทธยา
เข้าตลาดอยุธยาขายอยุธยา
ตัว
ตัว
ไปปทุม
ไปขายปทุม
แล้วอีทองแท่งจะไปขายตรงไหนวะ
ใครจะรับซื้อไหมพ่อ
ฮะ
แต่คงได้ไม่เยอะหรอกพ่อ
ทองแท่งเหรอ
เออ
ทำไมวะ
โอ้ยมันมีนิดเดียว
มีเยี่ยวก็บุญนะ
ทองแท่งอะนะ
แม่จ๋า
เฮ้ย
มะม่วงหาวมะนาวโหหมดแล้วนะแม่จ๋า อร่อยมากเอามาให้ลูกชายอีกนะ
ยัดหาจนซิปแตกแล้วแตกอีกเย็บแล้วเย็บอีกขยายแล้วขยายอีกจะจังจะยัดหา
มันเป็นยามะม่วงหาวมะนาวโหดองเนี่ยเขาแก้เลือดในหลอดเลือดอุดตัน
เหรอ โอ้
แต่เลือดนะคงไม่ตันหรอกใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่
เฮ้ย
ฮะ
ทำไม
ม้าทอง
มาทอง
เราต้องการเป็นเศรษฐีเราต้องการมีเงินมีทองถ้าจับแกได้ฉันจะไปขายในเมืองให้เราจับจะดีๆไม่ต้องมา กูไม่ไหวแล้วมึงไม่เคยกินไม่ต้องกิน ให้กูสะพืชเลย
ตัวใหญ่นะพ่อเอาไงดี
ชื่ออะไรวะ
อ๋อมาชื่ออะไรพ่อ
เดี๋ยวมาจากไหนวะถามจริง อ๋อมาจากสังฮี
มาจากสังฮี
แล้วมายังไง อ๋อขึ้นรถแท็กซี่
ขึ้นรถแท็กซี่มาพ่อ
แล้วจะไปไหน อ๋อจะไปสิงห์บุรี
โอ้จะไปสิงห์บุรี
ไปทำไม ว้ายจะไปเที่ยวเกาหลี
บ้าหรือเปล่าแกนี่ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ภาษาม้าเขาแล้วหน้าพ่อผมเป็นไงหน้าพ่อผมเหมือนใคร
ฮะ
เหมือนใครถามสิ
มึงดูรูปร่างกูสิกูชื่อไอ้จิ๋วเนี่ยรูปร่างกูเหมือนใคร
เหมือนใคร
เหมือนณเดชน์ไหม
ไม่เหมือน
เหมือนเจมส์จิไหม
ไม่เหมือน
เหมือนหมากปรินไหม
ไม่เหมือน
ดาราใหม่ๆไม่รู้จัก
เอาเก่าๆพ่อ
เหมือนสรพงษ์ไหมเหมือนชัยยาไหมเหมือนสมบัติไหมแล้วกูเหมือนใคร เหี้ยเหี่ยวเชียว
ภาษาม้าเขา
แล้วมึงอยากกินอะไร นี่ก๋วยเตี๋ยวกินไหมก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยกินไหม
ไม่เอาไม่กิน
ไม่เอา
ลูกชิ้น
ขนมลูกชิ้น
ไม่กิน
ขนมเบื้อง
ไม่เอา
ถังแตก
ไม่กิน
แล้วอยากกินอะไร อย่าชนะไม่เคยกินท้องเสียนะ
ถ้าคนไม่เคยกินท้องเสียแล้วพ่อโอ้โถ
เออ หรือมันเป็นภาษาม้าวะ
มันเป็นภาษาของม้าเขาพ่อ
ไม่
ม้าเนี่ยเขาร้องฮี่ฮี
เออ่
แพะเนี่ยเขาร้องแบะแบะ
เออ
ทั้งม้าทั้งแพะเขาร้อง
ร้องไอ้เข้าไม้เลยฮิฮิแบะฮิฮิแบะ
อะไรฮีแบะฮีแบะ
แพะมันร้องแบะอยู่แล้ว
ใช่
ม้าก็ร้องฮิฮิแบะฮิเราไม่ได้ทะลึ่งแต่นี้สมมติว่าไปเจอแพะก่อนม้าทำไงวะ
เป็นฮีแบะฮีแบะ ใช่ เอาถ้าเจอแพะก่อนม้ามันร้องยังไงพ่อ
ก็ต้องร้องแบะฮิแบะ กูต้องการจับมึง
แก
ไม่
เอาไปขายในเมือง ว่าพรางทางจับ
โอ้โหร้องซะด้วย
เออเออเออ เออมาทอ
โอ้โห
ง เออเออเออ เราต้องการ
เฮ้ยข้างหลังละลายอย่าลุ่มรอเลย วัวหนากูไม่ไหวแน่ ชมการจับม้าครับผมโดยตลกหน้าอ่อนพรพยนต์คนรูปหล่อและพรเทพพรทวีครับผม ชมครับผม
กูต้องจับมึงแน่
แล้วพยศเนอ
เฮ้ย มึงจะหายพยศ
ใส่เจ้าจิว เง ให้ลิ้วลอย ให้ถอยไป
มา
ชมการไล่ลำจับมาจากดาวตลกหน้าอ่อนพรพยนต์พรทวีและพระเอกนกรพรเทพพรทวี ชมเขาทั้งคู่เป็นครั้งสุดท้ายครับผม พรุ่งนี้เราไม่มีงานเราไปมีงานวันที่1เพราะว่าคืนนี้เราเล่นที่นี่แวบเดียวเดี๋ยวก็เลิก จับให้ดีสิ จับให้ได้พ่อถ้าจับได้เราสองคนจะได้รวยกันสักที เอา เดี๋ยวไปอยู่ก่อน สต็อป อะไรของแกเองเนี่ย
บอล ไปเอายาแก้ยอกมาชุดไป
ทำไมต้องกินยาแก้ยอกอะ
ถีบกูซะแล้วเฮ้ย
อะไร
จับด้วยมือเปล่าไม่ได้แน่
เอาแล้วทำไมอะ
มันไม่เชื่องเลยมาตัวนี้มันเปรียว
โอ้มันเปรียวมันเปรียวเปรียวมาก
เฮ้ยมึงเคยดักไก่วัดไหม
เอาเคยสิพ่อ
ทำบวง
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 อ๋อ
เดี๋ยวกูจะไปต้อนมามึงไปเอาเชือกมาทำบวง
โอเคพ่อทำบ่วงล่อมา
ไอ้เวรต้องจับให้ได้ต้องรวย
ได้พ่อได้
เออ
พ่อมาแล้วพ่อ
เออมา
แป๊บเดียวโถแป๊บเดียว พ่อมาแล้ว นี่เชือก
ทำเลยทำบวง เดี๋ยวกูจะไปต้อนมา
เอาอย่างนี้แล้วกันนะพ่อ
พอขาม้าเข้าบวง
มันต้องมีคนดึงเชือกไว้คนหนึ่ง
มึง
แล้วก็คนที่ไปตามม้าคนหนึ่ง
กูจะไล่ม้ามาโอเค
เออ แกแรงดีแกไปไล่ม้ามา
ทำบวง เออกูคนนี้ครับ ระวังนะทำบัวให้ดี
โอเคพ่อไล่มาเลย
ทำให้ดีนะ
ครับพ่อ
เจ้าเจียวอย่านะปล่อยข้าเจ้าเจียว ไม่ปล่อยข้าเจ้าเจียว
เร็วไปแล้วเว้ยไปแล้ว
มาเลยพ่อ
ไอ้เจ้าตัวไปแล้วไอ้ตัวไปแล้วไอ้ตัวไปแล้ว
มาเลยพ่อ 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 มานี่มานี่มานี่
ไอ้เวนกูให้ดึงมา
อ้าวแล้วโดนม้าป่ะพ่อ
เวลามามันเข้าบ่วงมึงมันก็ตก
อ้าวหนูจะรู้ไหมล่ะพ่อ
พอโทรไปเลย
แล้วใครเป็นคนดึงอ่ะ
กู
โอ้
เวรกรรม
นี่บ่วงนี่พ่อ แกก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมไปต้อนม้ามาแก
เจ้าจวบ จะไปตามข้าทำไมปล่อยเข้าไป
ไป ไปเลย
ปล่อยเข้าไปเจ้าจวบปล่อยเข้าไป
ไปเลย
ปล่อยข้า
โอ้โหจับม้าได้แล้วจับม้าได้แล้วชัยโย โอ้โหเป็นไงพ่อผมเป็นไงแข็งแรงจับพญาม้าทองลากไปลากมาโอ้โหพ่อผมด้วยความแข็งแรงของพ่อผมก็จับพญาม้าทองลากไปลากมา
ปล่อยข้า
น่าสงสารพญาม้าทองเหลือเกินว่าพญาม้าทองจะเหนื่อยขนาดไหน พญาม้าทองก็หอบแพ็กแพ็ก อะไรพ่อ
เฮีย
ฮะ
บรรยายไม่ได้ดูเลย
ไม่พ่อ
ม้าทองหอบอะไรละกูจะตายไม่รู้เรื่อง
แกจะตายยังไงแกเป็นคนกระชากลากม้าทองมาค่ะ
มันกระชากกู
ใครกระชากใครแน่
กูกระชากมันไม่ไหวมันใหญ่กับกูลุมจับให้ได้จับไปได้ไป
เอ้า มาแล้วพ่อ
ต้องตามจับ ไป ไปเอาบ่วงทิ้งแล้ว